ร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate เจ็ดมีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่น วี ไอ พี Server rate เจ็ดขั้นต่ำยี่สิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero's Destiny วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มด้วยคลาส Metal Bat เลย พี่จะขอข้ามบอสสองตัวแรกก็คือบอสปูกับบอส Hammerhead ไปนะ เนื่องจากว่า strength อ่ะมันจะใช้ไม่ต่างกันมาก มันจะใช้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้ไม่ก็ ห้าพัน ก็ไหวแล้วนะ แล้วก็พี่จะข้ามมาบอสตัว Sea King ตรงนี้เลย Sea King ตัวนี้พี่แนะนำให้มี strength ประมาณอ่าแปดหมื่นขึ้นไป ไม่ก็ขึ้นแสนไปเลยก็ดีนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ไหวนะ แต่ว่ามันจะใช้เวลาตีนาน เนื่องจากว่าคลาสเนี้ยเป็นตัวเป็นคลาสที่ระยะใกล้ แต่ว่าเป็นคลาสเนี้ยเป็นคลาสที่ชอบความเจ็บปวด <laughs> เนื่องจากว่ายิ่งเลือดน้อยเราจะยิ่งถึก อ่าเป็น skill ติดตัวของมัน จะลด damage ได้สูงสุดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าส่วนของใส่หรือ relic ที่พี่แนะนำให้ใส่ก็คือเป็น Stinger หรือไม่ก็เป็น Dark Rose แต่ว่าใครได้ Dark Rose มาก็ไม่น่าจะมีไม่ไม่น่าจะใช้คลาสนี้แล้วแหละ นี่เลย เพราะเนื่องจากว่าคลาสเนี้ยมันมีลด damage ในตัวอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ของที่ลด damage มากนักแต่ใครจะใช้เป็น Warrior Emblem หรือ Halo ก็ได้นะ อ่าลดลด damage กับเพิ่มอัตราหลบหลีก มันก็ดีเหมือนกัน นี่เลย โอเค ต่อมาบอสโซนิกอ่า พี่แนะนำให้มี strength ประมาณ สองแสนห้าหมื่น อย่างต่ำนะ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ถ้าใครอยากตีสบายๆก็ สามแสนห้าหมื่น ครับ เราจะตายจากอ่า ตายจากการโดน skill ของฟินิกเอโซนิกเนี่ย ยาก เนื่องจากว่ายิ่งเราเลือดลดเราจะยิ่งถึกประมาณนี้เลย แล้วก็ skill Awake มันจะเพิ่ม damage ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับลด damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะยิ่งทำให้เราถึกมากขึ้นนี่เลย ถ้าใครไม่รู้จะใช้ของอะไรสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นพี่แนะนำให้เป็นของนี่เลย ของตัวนินจาเอนินจาโซนิกตัวนี้กับ ปูของปูนี่เลย จะจะจะใช้ฟาร์มได้ยาวๆเลย ต่อมาไปที่บอสยุงเลยเดี๋ยวพี่จะตัดไปตรงบอสยุงนะ จะได้ง่ายๆเร็วๆ โอเค บอสยุงสำหรับคลาส Metal Bat พี่แนะนำให้มี strength ขั้นต่ำก็คือ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น สามแสนห้าหมื่น ขึ้นไปหรือ สามร้อยห้าสิบเค อ่าประมาณนี้เลย วิธีสู้บอสสำหรับคลาสนี้พี่นำให้เราใช้ skill ระยะไกลให้โดนก่อนอ่ะอย่างเช่นปากกระบองไปอย่างนี้นี่เลย แล้วก็รีบเข้าไป C F อย่างนี้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากเสี่ยงหน่อยก็วิ่งเข้าไป skill E ก็ได้ครับนี่มันจะไปตีเป็นคลื่นอย่างนี้นะ นี่ตามนี้เลย ต่อมาบอสด้วง คลาสนี้พี่ก็ยังแนะนำเหมือนคลาสเมทัลเอคลาสแองเจิลนะโทษทีเมื่อกี้พูดผิด ยังไม่แนะนำให้ไปตีฟินิกแต่ว่าถ้าตีก็แนะนำให้มี strength ประมาณสักหกแสนขึ้นประมาณนี้เลย ต่อมาบอสด้วง พี่โดดเลยด้วงแล้วโทษที บอสด้วงพี่แนะนำให้สำหรับคลาสนี้มี strength หนึ่งหนึ่งล้านขึ้น ไม่ก็ประมาณ เก้าแสนห้า ประมาณนี้เลย เราจะตีด้วงง่ายขึ้น แล้วเราจะตายน้อย เอ้ยเราจะมีโอกาสตายน้อย เนื่องจากว่า damage เราพอ แล้วก็เรื่อง skill ที่เราต้องหลบสำหรับบอสด้วงก็คือไอ้ skill กระโดดนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะมีช่วงโดดเนี่ย โดดเนี้ยให้เรากระโดดพุ่งไปเงี้ย นี่พี่โดดช้านะ ก็เลยโดน damage อ่า นี่ชุบ เห็นไหม เราพยายามหลบ damage มันให้ได้สำหรับเรื่องที่มันกระโดด แล้วเรื่องการต่อยก็อย่าไปโดนมันต่อยละไม่งั้นเราก็เจ็บเหมือนกันนะ ไปเลย ต่อมาบอสโกเคสึ พี่แนะนำให้มี strength ขั้นต่ำก็คือ เจ็ด เจ็ดไม่ใช่เจ็ดล้านโทษที ประมาณสักสามล้าน เออเมื่อกี้พี่นึกถึงโบลอสอยู่โทษที ประมาณ สามถึงสี่ ล้าน อ่ะขั้นต่ำนะ อ่ะแต่ถ้าใครรีบฟาร์มก็ประมาณสองล้านกว่าสองล้านเจ็ดอ่ะสองล้านเจ็ด สองล้านห้าก็ไหวแล้วนะ นี่เลย เดี๋ยวพี่จะลองสู้ดู ถ้าใครมีเพื่อน แนะนำให้เพื่อนอ่ะมาล่อตรงนี้เลยล่อมาอยู่ตรงนี้จึ๊บ นี่ยืนประมาณตรงเนี้ยเราก็จะไม่โดนดนตรีธรรมดาได้เห็นไหม อ่าตามนี้เลย แล้วก็เวลาเรามีเพื่อนล่อใช่ไหมเราก็ระวังเรื่องที่มันจะทุบพื้นนั่นแหละ เวลามันทุบพื้นมันก็ยังโดนเราอยู่นะ ถึงมันจะเล็งเพื่อนเราแต่มันจะตีเป็น damage รอบๆ ต่อมาเราไปที่บอส รอสเลยเดี๋ยวพี่จะตัดไปตรงโบลอสแล้วกัน สำหรับโบลอสขั้นต่ำพี่แนะนำให้มี strength ประมาณเจ็ดล้านขึ้นไป สำหรับคลาส Metal Bat นะเจ็ดล้านคือขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากตีสบายหน่อยก็สิบล้านขึ้นครับ แล้วก็จะเริ่มตีมันสบายแล้ว อ่า แต่จะเสียเวลาหน่อย เนื่องจากว่ายังไงมันก็ยังตีตีนานนะ พี่นำให้เราไป loop ฟาร์มตรงโกเคสึ ด้วงยุงฟินิกซ์แล้วก็ โซนิก ถ้าใครไม่อยากรอบอสเกิด ประมาณนี้เลย ต่อมาบอสชาลันโค อ่ะเดี๋ยวพี่พูดถึงบอสบูลอสแป๊บหนึ่งก็คือมันจะมี skill ที่เราต้องหลบก็คือบอล บอลบอลพลังของมันอะที่มันยิงรัวๆนั่นแหละให้เรารีบหลบ อย่าไปรับเยอะนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตาย แล้วก็มี phase สุดท้ายที่มันยิงพลังขึ้นเต่า <laughs> พี่ก็ไม่รู้จะเรียกยังไงดีเป็นคลื่นพลังแล้วกัน ตรงนั้นเราก็ต้องหลบเหมือนกันนะ อ่าตามนี้เลย ต่อมาบอสชาลันโคหรือไอแฮร์บัดดี้อะไรสักอย่างนั่นแหละพี่ไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะ อ่าพี่นำให้สำหรับคราวนี้มี strength ขั้นต่ำ อย่างน้อยสักสี่สิบล้านอ่ะไม่ก็ ให้เราไม่โดน skill มันต่อยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะมันจะต่อยประมาณล้านสาม อันนี้เรามี awake นะมันก็จะเลยมันก็เลยจะต่อยเราเบาลงหน่อย แนะนำให้เราไม่โดนมัน hit hit เดียวตายประมาณนั้น แต่ฮิตที่สองที่มันจะต่อยหลังยี่สิบวิเราก็น่าจะตายแล้ว ให้เรามาล่อเราก็ตีฟรีตรงเนี้ยอย่างเงี้ย ปากระบองก็โดนนะ ปากระบอง skill อะยังไงก็เออมันยังโดนอยู่แต่ว่า อ่ามันจะเร็วมันจะโดน มันจะเหมือนจะติดแต่มันก็ยังโดนอยู่ ต้องพูดงี้ <laughs> โทษที ต่อมาบอสไซโคสหรือเจอีเจพลังจิตของเรา เจ๊พลังจิตตัวนี้พี่แนะนำให้มี strength ขั้นต่ำก็คือร้อยล้านขึ้นไปครับ ประมาณนี้เลย แต่เรื่อง skill เราก็ต้องหลบเหมือนกันนะเนี่ย หลบท่าหินมันอะวิธีหลบท่าหินก็เนี่ยเวลาหินลอยให้เรากดกระโดดแค่นั้นแหละ วิ่งวนก็ได้ครับวนประมาณนี้แล้วก็ skill ไปเลย ชึบ เห็นไหมง่ายๆนี่เลยไม่ก็ถ้าใครอยากตีสบายก็ร้อยห้าสิบล้านครับ อ่าแต่ตอนเนี้ย stack มันคูณห้าพี่แนะนำให้รัดมาฟาร์มประมาณสักเจ็ดสิบเอ้ยร้อยล้านขึ้นไป ต่อมาบอสบาฮิริพี่ว่าบอสบาฮิริเนี่ยตีง่ายกว่าพวกไซโคสอีกนะ เดี๋ยวพี่ นี่ บอสบาฮิริพี่แนะนำให้มี strength ประมาณ สี่ร้อยล้านขึ้นไปอ่ะให้เราฟาร์ม loop ตรงเนี้ยฟาร์มเรื่อยๆเลย จนขึ้นประมาณสักสี่ร้อยล้านถ้าใครอยากรัดมาฟาร์มก็สามร้อยห้าสิบล้านก็น่าจะพอไหวแล้ว แต่จะใช้เวลาตีนานนะยิ่งเรา skill ไม่โดนยิ่งนานเลย โอเค พี่จะลองหลบ skill ไอ้นั่นดาบมันนะ ดาบมันให้ดูสักหน่อย skill ดาบรัวกี้พี่ติดอ่างเฉยเลย มันจะมีท่าที่มันลอยขึ้นมาเฉยๆแล้วมันจะปาดาบใส่เรารัวๆนั่นแหละเราสามารถหลบได้นะเราเดินวนบางทีก็หลบได้เหมือนกัน ต่อมาบอสแค่พี่แนะนำให้มี strength ขั้นต่ำก็คือห้าร้อยล้านนะ เอ่อไม่ก็เจ็ดร้อยห้าสิบล้านนี่คือขั้นต่ำนะ แต่ถ้าใครอยากตีสบายหน่อยก็ประมาณ หนึ่ง บี ครับนี่เลย ชึบ ปึ๊บนี่เลย แต่ถ้าใครยัง rebirth ยังขั้นสักขั้นสองขั้นสามพี่แนะนำให้ loop ฟาร์มเนี่ย ให้มาสุดที่บาฮิริแล้วก็วนฟาร์มเงี้ยมันจะเร็วกว่านะพี่ลองฟาร์มด้วย ไอ ดี ลองแล้ว บอสตัวนี้จะมี skill ที่น่ากลัวก็คือไอ้ปักดาบมันนะให้เราหลบดีๆเนี่ยบางทีเรายืนตรงเนี้ยเราก็ไม่โดนนะแต่ถ้าเราเดินอะเดินแบบอยู่ดีก็เดินไปข้างหน้าเงี้ยมันจะโดนปักดาบ ให้เรามองดาบที่มันลอยขึ้นมาดีๆนะครับแล้วเราก็พุ่งหลบเอานี่เลย แล้ววิธีสู้ก็เนี่ยวิ่งวนเนี้ยแล้วก็ skill เห็นไหมจะมีช่วงที่มันไม่โดนให้เราลองดู skill ดูเผื่อใครตาไว้นะแต่พี่ก็ว่าหลบยากอยู่ดี ต่อมาบอสตัวสุดท้าย เฟนเฟนทัมหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเรื่องชื่อ เดี๋ยวพี่จะโดดขึ้นไปไฟบอสให้ดูแล้วกัน โอเค โอ้เมื่อกี้เกือบตกนะ อ่า สำหรับบอสสุดท้ายหรือเฟนทัมเอ่อเดี๋ยวพี่จำชื่อไม่ได้ฮะ เฟนเฟนสตัมเฟนดัมอะไรสักอย่างนี่แหละ พี่นำให้มี strength ขั้นต่ำสองถึงสามสอง สองถึงสาม บี ขึ้นไปอ่ะ วิธีสู้กับมันเนี่ยก็หลบ skill มันให้ได้แค่นั้นเองแล้วก็จะมี skill ที่มันปักดาบ เห็นไหมเราจะโดน skill ตรงนี้แหละตายอ่ะ แนะนำให้เราหลบดีๆแล้วก็อย่าออกจากห่างจากบอสมากเนื่องจากมันจะดึงโซ่จะมีโซ่ดึงดึงใส่เราอ่ะประมาณนี้เลย ถ้าใครมีเพื่อนก็ลองให้เพื่อนมาล่อดูครับแต่ถ้าใครให้เพื่อนล่อก็ดูเพื่อนดีๆนะว่าเลือดเพื่อนไหวหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองตีให้ดูนะไม่รู้ว่า skill ทีเดียวจะตายหรือเปล่า อ่ะ โอเค <laughs> เหมือนจะตายนะ อ่ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลาสนี้ พี่ว่าเป็นคลาสที่ฟาร์ม ยากอ่ะสำหรับพี่นะ พี่คิดว่าพวก Dark Esper กับ Esper น่าจะง่ายกว่าอ่ะประมาณนี้สำหรับคลาสที่อยู่ในระดับเดียวกัน อ่ะ นี่เลย แล้วก็เรื่องเซิร์ฟวีหรือว่า อ่ะเรื่องเซิร์ฟวีนั่นแหละ พี่มีแจกในดิส Discord ของพี่ก็คือพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป แต่ไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์นะ ใน Discord ของพี่สามารถเข้ามาได้ อ่ะ มันจะมีห้องรับรับยศให้ แล้วก็ให้เรากดรับยศก่อน ตามนี้เลย แล้วก็สามารถมาคุยกับพี่ได้ในดิส พี่จะเข้าอยู่ห้องทั่วไปเหมือนกัน ทุกคนสามารถเข้าได้นะ นี่เลย นี่ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการฟาร์มคลาส Metal Bat ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ให้กับพวกเรามากน้อยแค่ไหน อ่ะ พี่จะพูดเรื่อง เกมสักนิดหนึ่งแล้วกัน เนื่องจากว่าเกมเนี้ยประกาศว่าจะอัปเดตไปอีก ต่อสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็จะพิจารณาดูว่าควรจะทำเกมตอนเนี้ยไอ้เกม เกมหรือ map เนี้ยไปยาวๆไหม แล้วเขาก็จะพิจารณาอีกทีนะ นี่เลย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ